สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบ เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นวันพฤหัสบดีครับ หัวข้อที่คุณเปลวให้ไว้วันนี้คือเมืองไทยมิใช่อย่างที่คิด เนื้อหาใจความก็เริ่มต้นแบบนี้แหละครับประชุมเพลิงเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับณเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาที ของวันที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คดีพิธาถือหุ้นสื่อ ไอ ที วี ศาลรัฐธรรมนูญด้วยเสียง เจ็ดต่อสอง สั่งให้พิธาเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่ จนกว่าจะมีคำพิจารณาวินิจฉัยออกมาทางใดทางหนึ่ง พอเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับโหวตพิธารอบสองที่ประชุมรัฐสภาก็ลงมติด้วยเสียง สามร้อยเก้าสิบห้า ต่อ สามร้อยสิบสอง เสียงห้ามเสนอชื่อซ้ำในสมัยประชุมเดียวกัน ก็เป็นอันว่าอวสานพิธานายกอวสานก้าวไกลเป็นแกนรัฐบาลแปดพรรคสามร้อยสิบสอง เสียง อยากจะบอกพิธาอย่างนี้นะครับว่า อกหักเพียงครั้ง ยังไม่ตาย พิธาครับ แพ้ในรัฐสภาเนี่ยไม่เป็นไรหรอกครับ ก็ไปโดดเด่นเป็นสง่าได้บนท้องถนนนะครับก็เป็นยุทธศาสตร์การพรรคปฏิรูปคือปฏิวัติชนิดขุดรากถอนโคนของก้าวไกลอยู่แล้วไม่ใช่หรอครับ เห็นบอกว่าสิบสี่ล้านเสียงเนี่ย ชนะมาครึ่งทางแล้วแล้วอีกตั้งห้าสิบกว่าล้านเสียงที่ไม่ได้เลือกพิธาไม่ได้เลือกก้าวไกลแล้วจะเหลือเอาไว้ทำซากอะไรล่ะครับ ในเมื่อมั่นใจว่าใช้วิถีทางบนถนนแล้วจะชนะเนี่ยก็เอาสิครับเชิญครับ จากเหนือจรดใต้เห็นขู่บอกว่าโอ้ยไฟมันจะลามทุ่งเป็นสงครามกลางเมืองพวกสามสัตว์เนี่ยให้มันโผล่หัวออกมา โผล่ออกมานำเอาให้เห็นหน้าสิครับมาเลยคนก้าวไกลเนี่ยเก่งทุกคนนะครับรู้หมดทุกเรื่อง ยกเว้นอย่างเดียว คือไม่รู้ตัวเอง ถ้าเกิดก้าวไกลเนี่ยรู้แล้วก็มองเห็นตัวเองวันไหนเนี่ยวันนั้นแหละครับก้าวไกลจะได้มากกว่าสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงซะด้วยซ้ำไป พวกคุณเนี่ยเป็นคนไทยนะครับแต่ทำไมถึงมองไม่เห็นความเป็นชาติบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนะครับ คนแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามันหลงทางตั้งแต่เป็นสเปิร์มเจาะเข้าไปในรังไข่นู่นแล้วนะครับจึงไม่หวังในทางกลับตัวกลับใจจากคนพวกนี้แหละครับ ในเมื่อสังคมธรรมะช่วยฉุดรั้งให้แล้วเนี่ยรั้งจนสุดยื้อ ไม่ไหวก็ต้องปล่อยมือ ให้มันไปตามกรรมของมัน มันจะอะไรกันนักกันหนาครับกับพวกคุณเนี่ยฮะ แผ่นดินที่อยู่ข้าวที่ขุนหลังคาที่คลุมหัวพวกคุณเนี่ยไม่เคยนึกถึงบ้างเลยแหละครับว่าสิ่งเหล่านี้มีให้ดำรงอยู่ได้เนี่ยเพราะใคร ขนาดกับนักโทษเด็ดขาดประหารชีวิตแท้ๆเนี่ยแม้มือพนมคาหลักแล้วเนี่ยแต่สำนึกสุดท้ายของลมหายใจเนี่ยเขายังมีพระมหากษัตริย์นะครับ จิตยังประวัติในบุญในบาปร้องขอพบพระกันเลยแต่ก้าวไกลเนี่ยไม่มีเลยครับทุกลมหายใจมีแต่ว่าต้องล้มต้องล้างต้องทำทุกวิถีทางหวังแยกแผ่นดินไปเป็นทาสตะวันตก นี่มันอะไรเนี่ยผีหาซาตานตนใดดลใจพวกเจ้าเนี่ยอยากจะรู้นักต่อหน้าสาวกบนท้องถนนแล้วก็หน้ากล้องเนี่ยโอ้โห ทำเป็นใหญ่ยิ่งประหนึ่งศาสดาองค์ใหม่พ่อของส้มพ่อของฟ้าบ้าๆบอๆเนี่ยนะครับรุ่นใหม่ ต้องเหยียบย่ำต้องทำลายหลักชาติหลักใจไปทุกสิ่งถึงขั้นประดิษฐ์คำเท่ๆบอกว่าผมไม่เชื่อว่าการกราบไหว้บูชาจะนำมาซึ่งความสำเร็จในการพัฒนาประเทศและเป็นไงครับ พอจนตาตายเนี่ยหมาบนท้องถนนนี่ก็แทบจะทรุดไปกราบไหว้กันเลยนะครับตะวันยังไม่ทันโผล่ขอบฟ้าเลยก็แอบหน้างุดงุดงุดไปบนบานศาลกล่าวกับศาลเจ้าหลักเมือง กับตัวมันเองเนี่ยมันยังทรยศและกับชาติบ้านเมืองเนี่ยเราจะไปหวังความสัตย์ซื่อความจริงใจและปล่อยให้พวกมันเนี่ยเข้าไปมีอำนาจเข้าไปบริหารชาติบ้านเมืองได้ยังไงล่ะครับหรือใครจะเถียงจะได้ถองซะน้อย อ่ะต่อจากนี้ไปเนี่ยการเมืองเรื่องตั้งรัฐบาลก็ต้องกลับไปตั้งต้นใหม่นะครับนับหนึ่งกันใหม่เลยนับกันที่พรรคอันดับที่สองก็คือพรรคเพื่อไทย การจับขั้วพรรคใหม่ตั้งรัฐบาลเนี่ยไม่ยากหรอกครับ แต่การที่เพื่อไทยจะสลัดก้าวไกลให้ออกไปจากชีวิตไปไกลๆเนี่ย ไอ้ตรงนี้เลยยาก ถ้าสังเกตดูเนี่ยนะครับตัวเลขเมื่อวานนี้ร่วมสี่ร้อยเสียงเนี่ยลงมติว่าเสนอชื่อพิธาโหวตรอบสองไม่ได้ แต่ในทางตรงกันข้ามครับพิธาซึ่ง ได้เสียงโหวตรอบแรกมาสามร้อยยี่สิบสี่เสียงเนี่ยคราวนี้เหลือสามร้อยสิบสองเสียงจากแปดพรรคเท่านั้นนะครับ นี่เป็นโจทย์นะครับเป็นตัวเลขการบ้านที่เพื่อไทยเนี่ยจะต้องนำเอาไปคิดแล้วล่ะว่าในความเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลรอบใหม่เพื่อไทยเนี่ยจะเอาก้าวไกลร่วมด้วยหรือเปล่าถ้าเอา เสี่ยงสูงนะครับที่สวเนี่ยเขาจะโหวตให้จนถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงหรือเปล่า ซึ่งไม่เพียงแต่จะเสี่ยงที่อาจจะไม่ได้เสียงโหวตจากสวแล้วเนี่ยนะครับแต่เท่าที่ฟังจากพรรคภูมิใจไทยจากพรรคชาติไทยพัฒนากระทั่งพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เขาก็มีเงื่อนไขเหมือนกันบอกว่าถ้ามีก้าวไกลร่วมเขาก็ไม่ร่วม แล้วถ้าเกิดมีสองพรรคเท่านี้เนี่ยแม้เอาละไม่อยากจะร่วมแต่ก็ต้องร่วมกันเองชนิดเลี่ยงไม่ได้เนี่ยนะครับสมมตินะครับคือถ้าเกิดก้าวไกลกับรวมไทยสร้างชาติในบทบาทของฝ่ายค้านใครมันจะสมานฉันท์ได้เท่ากับธรรมชาติจัดสรรไม่มีแล้วครับในโลกนี้ไม่มีแล้วครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งถามเลยนะครับว่าตกลงเพื่อไทยกับพรรคอะไรบ้างที่จะมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลแล้วจะเสนอใครเป็นนายกรัฐมนตรี มันเร็วเกินไปครับ เร็วเกินไปกระทั่งเพื่อไทยเองเนี่ยเอาละแม้ว่าจะมีว่าที่นายกสามคนอยู่ในพรรคก็จริงแต่ก็ยังยากที่จะฟันธงเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นยุคหวยกอหวยขอหรือหวยกอไก่ขอไข่เนี่ยตอนนี้พอพานพ่ายแพ้ไม่มีใครแทงแล้วครับ เหลือตัวเต็งอยู่แค่สองตัวคือปอปลาปุ้มปุ้ยกับออ่างตุ้ยนุ้ย เห็นบอกว่าเจ้ามือเนี่ยเริ่มอั้นซะแล้วนะครับใครที่แทงออ่างถ้าถูกใจครึ่งเดียวนะครับ แต่ยังเราครับไม่ต้องรีบแทง แพรมให้นิดนึงก็แล้วกันออ่างเนี่ยเป็นออ่างที่ไม่ใช่อเจ้านั่นแหละครับนั่นแหละครับใช่ มีอยู่เรื่องหนึ่งที่อยากจะให้พวกเราต้องระวัง คือการเมืองเรื่องโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งมันเป็นไปตามกฎกติกาตามรัฐธรรมนูญบัญญัติของเราเนี่ยนะครับ แต่ปรากฏว่ามันมีเพื่อนต่างแดนเพื่อนจากแดนไกลคนละขั้วโลกกันเลยคือสหรัฐอเมริกาเนี่ย ถืออำนาจบาตรใหญ่ออกมาแสดงท่าทีก้าวก่ายแทรกแซงกระบวนการประชาธิปไตยของราชอาณาจักรไทยเรา ที่ออกมาเป็นทุกข์เป็นร้อนกลัวว่าพิธากับก้าวไกลเนี่ยจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้พูดเล่นนะครับ นายแมทธิวมิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเนี่ยปากยื่นปากยาวใช้ประชาธิปไตยแบบเสือกๆเนี่ยนะครับ ให้สัมภาษณ์สื่อบอกว่าอย่างนี้ ขณะนี้เนี่ยสหรัฐกำลังกังวลเกี่ยวกับพัฒนาการของระบบกฎหมายไทย หลังจากที่มีการร้องเรียนสองกรณีของพิธาด้วยข้อหาครอบครองหุ้นสื่อ กับปมแก้กฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง เรา กำลังเฝ้าดูพัฒนาการหลังการเลือกตั้งของไทยอย่างใกล้ชิดซึ่งรวมถึงพัฒนาการล่าสุดในระบบกฎหมายซึ่งน่าเป็นห่วง เขาพูดอย่างนี้นะครับเขาน่าเป็นห่วง ผมอยากจะบอกอย่างนี้ขอโทษนะครับขอโทษจริงๆ โปรดเถอะครับโปรดอย่าใช้ความโง่ ด้วยไม่ศึกษากลไกกติการะบบรัฐสภาของไทยให้เข้าใจก่อน ถ้าไม่ศึกษาก่อนเนี่ยไม่ควรจะเสือกให้สัมภาษณ์แบบประชาธิปไตยเถื่อนในบ้านคุณนะครับ สหรัฐเนี่ยตอนนี้ซอมบี้ขยะมนุษย์เกลื่อนกลนพิกลพิการทั้งสมองและร่างกายเนี่ยเต็มเมืองไปเลยนะครับ มีแต่คนตกงานอดอยากติดยาลักวิ่งชิงปล้นวันๆก็มีแต่รถบรรทุกขนขยะมนุษย์จากรัฐหนึ่งไปโยนทิ้งอีกรัฐหนึ่งยิ่งกว่าปล่อยหมาจรจัดอีกนะครับ เลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นไงล่ะครับแพ้ แพ้แล้วก็ไปปลุกระดมใช้ประชาธิปไตยโจรเนี่ยยกขโยงไปบุกรัฐสภาจนโดนเจ้าหน้าที่เนี่ยยิงตายคารัฐสภามาแล้วนะครับเนี่ย นายแมทธิวมิลเลอร์เนี่ยหัดตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาบ้านตัวเองซะก่อนก่อนที่จะมาพูดว่าสหรัฐกำลังกังวลเกี่ยวกับพัฒนาการระบบกฎหมายของประเทศไทยฉะนั้น หุบปากไปเลยครับนายมิลเลอร์ เขารู้กันทั้งโลกนั่นแหละครับว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังขบวนการสามนิ้วล้มเจ้าก็สหรัฐเนี่ยแหละครับตัวการ เที่ยวไปทำตัวเป็นประเทศเจ้าโลกมีอำนาจเหนือเข้าไปทั่วจนเคยตัวนะครับเอาบ้านตัวเองให้รอดก่อนดีกว่า เมื่อวานนี้เนี่ยสะเอือกนะครับแต่วันนี้อยากจะบอกว่าอย่างนี้ครับอย่ามาเสือกแสดงความกังวลแบบจิ้งจอกที่นี่เลยนะครับ please